สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ aespa กันนะครับในตอนนี้ได้มีการประกาศออกมาแล้วสำหรับคลิปวิดีโอ อี พี ต่อไปนะครับของ aespa หรือว่าของ SM Culture หรือว่า SMCU aespa Ep สอง Next Level นั่นเอง ในตอนนี้นะครับมีการประกาศออกมาว่า aespa นั้นจะมีการจัดงานรอบปฐมทัศน์กับแฟนๆสำหรับการเปิดตัว SM Culture aespa Ep สอง Next Level I'm on the next level ยะซึ่งในตอนนี้นะครับก็มีการประกาศออกมาเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับว่าจะมีงานเปิดตัวรอบปฐมทัศน์สำหรับ SM Culture aespa อี พี ที่ สอง Next Level จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับที่กวางยา เอ้ย ไม่ใช่ที่ SM Entertainment ในซองซูดงนะครับรอบปฐมทัศน์เนี่ยก็จะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ เวลา สิบหก นาฬิกาหรือว่า สี่ โมงเย็นของทางประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่วงเวลานั่นก็คือ ห้า โมงเย็นของทางเกาหลีนั่นเอง ซึ่งความยาวของตัววิดีโอ SM Culture aespa อี พี ที่ สอง Next Level นี้นะครับก็จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับทำให้ในหนึ่งรอบฉายเนี่ยแฟนๆก็จะสามารถเข้าไปรับชมได้นะครับทำให้ในวันที่ สิบเก้า นั้นเนี่ยก็จะสามารถฉายได้ สอง ช่วงเวลานั่นก็คือ สี่ โมงเย็นแล้วก็อีกหนึ่งช่วงเวลา ห้า โมงเย็นนั่นเอง ซึ่งในการฉายรอบนี้นะครับก็จะเป็นการฉายแบบว่าให้แฟนๆนั้นเนี่ยสามารถเข้าไปรับชมได้โดยการจองตั๋วล่วงหน้าไว้นะครับซึ่งงานปฐมทัศน์ใน SM Culture อี พี ที่ สอง นี้นะครับก็เป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลย เพราะว่าแฟนๆที่สั่ง Pre-order มินิอัลบั้มที่ สอง ของ aespa ที่มีชื่อว่า Girls นี้นะครับจะถูกสุ่มรายชื่อนะครับเพื่อรับบัตรเข้าไปชมงานรอบปฐมทัศน์ครั้งนี้ด้วย แต่ว่าขอสงวนสิทธิ์ไว้เฉพาะแฟนๆที่อยู่ในเกาหลีเท่านั้นนะครับสำหรับแฟนๆต่างชาติเนี่ยก็คงจะต้องอดกันไปก่อน แล้วก็รอชมแบบออนไลน์แทนนะครับ ซึ่งตัว SM Culture aespa เนี่ยก็มี อี พี แรกนะครับที่ปล่อยออกมาเป็น อี พี ที่มีชื่อว่า Black Mamba อี พี ที่ หนึ่ง นั่นเอง และก็ทิ้งช่วงไว้นะครับในตอน comeback ที่ผ่านมาแฟนๆหลายๆคนก็รอคอยกันมากๆเลยนะครับที่จะอยากดู อี พี ต่อไป เพราะว่าค้างคากันจาก อี พี ที่ หนึ่ง นะครับและ อี พี ที่ หนึ่ง เองเนี่ยก็ได้รับการตอบรับแล้วก็ได้รับคำชื่นชมจากแฟนๆทั่วโลกเลยเนี่ยมากมายเลยสำหรับคลิปวิดีโอ SM Culture aespa นี้นะครับและในตอนนี้เนี่ยแฟนๆหลายๆคนที่รอคอยกันนะครับก็จะไม่ต้องรอคอยกันอีกต่อไป เพราะว่า SM Culture aespa อี พี ที่ สอง เนี่ยกำลังจะมาให้ทุกคนนั้นได้รับชมแล้วนะครับก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับว่าหลังจากวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ทาง SM เนี่ยจะอัพคลิปวิดีโอ SM Culture aespa อี พี ที่ สอง ที่มีชื่อว่า Next Level เนี่ยลงในช่อง YouTube Official หรือเปล่านะครับแต่เราก็คิดว่า SM นั้นเนี่ยน่าจะอัพลงเหมือนกันเพราะว่าแฟนๆทั่วโลกที่รอคอยเนี่ยก็ยังไม่ได้ดูนะครับอาจจะเป็นการเปิดรอบฉายปฐมทัศน์ให้แฟนๆที่เกาหลีนั้นเนี่ยได้เข้าไปชมเหมือนว่าไปชมในโรงภาพยนตร์อะไรประมาณนี้กันก่อน และหลังจากนั้นก็จะเป็นตาของพวกเราแล้วนะครับแฟนอินเตอร์ทั่วโลกที่จะได้ดูผ่านทางช่อง YouTube นั่นเอง และเราก็ขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับใครที่งงว่า SM Culture aespa นี้คืออะไรทำไมถึงมี อี พี ที่ สอง อี พี ที่ หนึ่ง ซึ่ง SM Culture aespa นี้นะครับก็จะเป็นการเล่าให้ทุกคนเนี่ย ได้รู้จักที่ไปที่มาของจักรวาล SM หรือว่า SM Culture Universe นั่นเอง ซึ่ง SM Culture นี้นะครับก็เป็นโลกเสมือนหรือว่าโลกที่มนุษย์เนี่ยอาศัยอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งทาง SM เนี่ยก็จะเรียกว่า I นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวหนังสือเหมือนกับชื่อของ aespa เลยนะก็คือตัว A แล้วก็ตัว E ไขว้กันอยู่นะครับ ซึ่ง I เนี่ยก็จะเป็นคู่หูหรือว่าเป็นมนุษย์อีกโลกหนึ่งนะครับที่อยู่ในโลก Metaverse นั่นเองนะครับก็จะเป็นคู่หูของ aespa อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่า aespa นั้นไม่ได้มีเพียงแค่สมาชิก สี่ คนที่เป็น winter karina giselle แล้วก็ ningning แต่ยังมี I คู่หูของแต่ละคนอีก สี่ คนนะครับที่อยู่ในโลก Metaverse หรือว่าที่กวางยา ซึ่งตัวคลิปวิดีโอ SM Culture เนี่ยก็จะเล่าเรื่องราวเหล่านี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักจักรวาลของ SM มากยิ่งขึ้น ได้รู้จัก I ของแต่ละคน แล้วก็ได้รู้จักความเป็นไปเป็นมาว่าทำไม Black Mamba ถึงต้องเข้ามาโจมตี และก็สาวๆนั้นเนี่ยจะสู้กับ Black Mamba ยังไงนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆเลยจริงๆ แฟนๆเนี่ยก็เลยรอคอยกันมาตั้งแต่ อี พี แรกมาจนถึง อี พี ที่ สอง นั่นเอง ยังไงก็ต้องมารอดูกันนะครับว่า อี พี ที่ สอง นั้นจักรวาล SM Culture จะเล่าอะไรผ่านตัวคลิปวิดีโอตัวนี้กันบ้าง ยังไงก็มารอดูแล้วก็มารอดูไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ใครที่มีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับหรือถ้าหากว่าเรานั้นเนี่ยอธิบายเกี่ยวกับ SMCU หรือว่า SM Culture ผิดไปเนี่ยก็มาคอมเมนต์อธิบายเพิ่มเติมกันได้เลยเช่นกันนะครับและสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง OMK KPOP ไว้ด้วยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ K-pop รวมไปถึงจะอัปเดตอะไรเกี่ยวกับการ comeback ครั้งนี้ของสาวๆ aespa ก็รอติดตามกันไว้ได้เลยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ อันยอง